กับผมนายอดิศร เพียงเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่น ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ที่ประชุมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมได้รับเกียรติ อย่างสูงยิ่ง ที่จะทำภารกิจ อันศักดิ์สิทธิ์ ของสมาชิกรัฐสภา โปรดให้โอกาสผมเถอะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ผมไม่มีอคติอะไรกับใครทั้งสิ้น แต่โดย หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ จำเป็นต้องมีการพูดจากัน วันนี้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ผมเองก็ทราบว่า วันแถลงนโยบายนั้น สมควรจะพูดหรือไม่พูดเรื่องอะไร เพราะผ่านรัฐบาลมาตั้งแต่ พลเอกชาติชายชุนวันจนถึงปัจจุบัน แต่ ตามรัฐธรรมนูญตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาปี 63 ข้อ 141 สมาชิกรัฐสภามีสิทธิ์จะซักถาม และอภิปรายทั้งในทางสนับสนุน และคัดค้าน ในเรื่องความเหมาะสมของนโยบาย และความสามารถ ที่จะบริหารราชการแผ่นดินให้สำเร็จตาม นโยบาย ผมยึดข้อ 141 อภิปรายสนับสนุนคัดค้านนโยบาย และความสามารถของบุคลากร ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ที่จะเข้าไปบริหารราชการแผ่นดิน ตามนโยบาย ที่ท่านอนุทินชาญวีรกูล ได้อ่านไปเมื่อเช้านี้ครับ ผมจะอยู่ในกรอบนี้ แต่ว่าการอภิปรายครั้งนี้ มันกระทบ ไม่ว่าโดยตรงโดยอ้อม กับบุคลากรบุคคลที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าผมจะไปพูดที่ไหนครับ ผมก็ขอความร่วมมือท่านรองประธานรัฐสภา ได้โปรดกรุณาลงจากบัลลังก์ เพื่อให้ท่านประธานมารับฟังเรื่องที่ผมจะพูด ผมพูดต่อเนื่องจากผู้อภิปรายคนที่ผ่านมาครับ เหตุที่ จะพูดเรื่องนี้ต่อ ก็ผมมีข้อสงสัย ว่าบุคลากรตั้งแต่นายกรัฐมนตรีเป็นต้นไป ทั้งหมด ที่นั่งเรียงลำดับอยู่ข้างบน จะประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรม ระบบนิติรัฐนิติธรรมให้แก่ ชาติบ้านเมืองได้อย่างไร ผมเองไม่มีความเชื่อมั่น ท่านเองก็พยายามหาความเชื่อมั่นจากนโยบายของท่านครับ ท่านบอกว่า ท่านมาเป็นรัฐบาลนี่ ความเชื่อมั่นยังไม่เกิดขึ้น ท่านก็พยายามจะเสริมสร้างความไว้วางใจจากประชาชน วันนี้เรามาทำงานร่วมกันครับ ผมถามไปท่านก็ตอบมา ส่วนสมาชิกอยู่ข้างล่าง รอเป็นรัฐมนตรีก่อนครับ รอเป็นรัฐมนตรีค่อยมาว่ากัน เรื่องฮั้วสวนี่สว ผมไม่พูดไม่ได้เพราะที่นี่คือรัฐสภา รัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาครับ ทั้งสองสภานี้ ที่มาต้องชอบ ต้องสุจริต ไม่ว่าสสหรือสว ผมดีใจที่เพื่อนสวทั้งหมดชุดใหม่ได้เข้ามา ทั้งเพื่อนผมก็ได้เป็นประธานวุฒิ ผมก็เขียนกลอนต้อนรับท่านในขณะที่ท่านมาทำหน้าที่ ท่านครับ ฮั้วสวร้ายแรง น่ากลัว กว่าที่พวกเราได้ยินข่าวครับ ผมได้รับข้อมูลแล้วผมกลัว เพราะสวสมาชิกวุฒิสภามีอำนาจกลั่นกรองกฎหมาย มีอำนาจคัดเลือกบุคลากรองค์กรอิสระ มีอำนาจที่3ที่4ถ้าไม่ได้คนสุจริต เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี 60 ผิดพลาดเลยครับ ยกตัวอย่าง ฝีมือของท่าน เลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายทั้งชีวิต ไม่ได้รับเลือกครับ กลับไปเอาอธิบดีกรมทางหลวง ไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้เป็นต้นครับ มันจำเป็นต้องผู้ประชาชนจะไม่เข้าใจ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กกต.ได้แจ้งความแก่ท่าน229 คน เป็นพรรคการเมืองใหญ่ ซึ่งทำคลอด จากพรรคฝ่ายค้าน มาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านครับ มีคณะรัฐมนตรีที่ถูกกล่าวหา มีสมาชิก140 คนอยู่ตรงนี้ ถูกกล่าวหาจาก กรรมการ ยุติธรรม ผมไม่เคยเห็นว่ามีคณะกรรมการ คดีใดจะมากมายขนาดนี้สามัคคีกัน มีตั้งแต่กกต. มี DSI มีอัยการ และมีพนักงานสอบสวนตำรวจ4 คน 4 องค์กรจับมือกัน สืบสวนสอบสวนแบบคุณหมอวายโยขออนุญาตเอ่ยนาม พยายามอธิบายว่า สถิติอย่างนี้ ต้องชั้นเซียนครับ ถึงจะปรากฏ กลุ่มที่หนึ่งได้รับเลือก ไปเลือกกลุ่มที่20ก็เบอร์เป๊ะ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  นักวิชาการสถิติบอกว่าถ้าเป๊ะๆอย่างนี้ ไม่ใช่บังเอิญ มันเป็นการจัดตั้งมันเป็นโพย เลือกตั้งจริงๆ ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง33 ครั้งติดต่อกันก็ไม่เป๊ะถึงขนาดนี้ครับ ฟังผมหน่อยท่านประธานครับ อยู่ในมือผมนี่คือบันทึกการแจ้งและรับทราบข้อกล่าวหาครับ ผมจะไปอ่านเดี๋ยวที่มีคนประท้วง มีใครเริ่มต้นที่พรรคการเมืองอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เริ่มต้นเสนอแผนตั้งแต่วางแผนในการเสนอจัดเข้าสู่การที่ประชุมใหญ่ นัดแนะกัน จนได้สวประชุมกันที่โรงแรมอย่างไรอยู่ในเอกสารนี้หมด มันเป็นเรื่องร้ายแรงครับพี่น้องประชาชนครับ ชื่อรายชื่อทั้งหมด ที่ท่านนั่งอยู่สลอนอยู่ข้างหน้านี่ เป็นผู้ถูกกล่าวหาทั้งนั้น นายกรัฐมนตรี ชื่อเดียวกันกับผู้ถูกกล่าวหาอันดับที่187ครับ อนุทินชาญวีรกูลเหมือนกันครับ ผมก็อยากถามท่านนายกรัฐมนตรี ว่าอนุทิน187เนี่ย เป็นอนุทินเดียวกันกับนายกรัฐมนตรีคนนี้หรือเปล่า ถ้าเป็น ผมจะไว้วางใจได้ยังไงว่าท่านไม่แทรกแซง4 เดือนที่ท่านเข้ามาไม่ใช่ยุบสภาแต่ผมเข้าใจของผมว่าท่านจะมายุบคดีนี้ เพราะถ้าผลปรากฏ ตามทางสืบสวนสอบสวนโดยละเอียดท่านถูกยุบพรรคครับ
กราบเรียนท่านประธานครับ
ท่านครับอย่าเพิ่งคัดค้านผมเลย
ขอประท้วงครับ
มีใครมีผู้ประท้วง
ผมใกล้จะจบผมไม่อภิปรายมาก กรรมการบริหาร คณะรัฐมนตรีต้องถูกตัดสิทธิ์ไป
ใครประท้วง ใครประท้วง ท่านพิสิทธิ์ประท้วงนะฮะ
เราจึงสงสัยเป็นอย่างยิ่ง
ครับ กราบเรียนท่านประธานครับ
ว่าบุคลากรต่างๆ
เดี๋ยวครับท่านพิสิทธิ์ประท้วงครับท่านอดิศรนะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับในเรื่องนี้นะครับเรื่องการอธิบายเรื่องการฮั้วสวจาก สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อยากให้ท่านประธานนะครับใช้ข้อบังคับข้อ141ด้วยนะครับสมาชิกรัฐสภามีสิทธิ์จะซักถามได้ไปทั้งในการสนับสนุนและคัดค้านในเรื่องความเหมาะสมของนโยบายนะครับและความสามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินให้สำเร็จผลตามนโยบายเพราะวันนี้เรามาฟังคำแถลงนโยบายนะครับท่านประธาน ไม่อยากให้ประชาชน
ครับ
ฟังแต่เรื่องที่รัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับเดี๋ยวผม
ทำอะไรก็ไม่ทราบ
ท่านพิสิทธิ์ครับผมวินิจฉัยครับเดี๋ยวจะได้จบเดี๋ยวจะได้จบท่านอดิศรครับสรุปเลยครับ
ประชาชนไม่ได้อะไรนะครับท่านประธานรบกวนด้วยครับ
ท่านประธานครับผมมีเวลา
สรุปเลยครับเพราะว่ามันซ้ำจริงๆนะครับ
20 นาที ท่านประธานครับนโยบา
สรุปเลยครับท่านอยากให้รัฐบาลทำอะไรว่าเลยครับท่านอดิศรครับ
ยผมทราบยังไม่ทำครับแต่ว่าท่านเขียนว่าท่านจะยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนี่ผมไม่เชื่อ เพราะอำนาจวุฒิสภานี่ท่านปล้นมา
บอกเอาสรุปเลยครับถ้าอยากให้รัฐบาลทำอะไรก็ทำไป
ท่านฟังหน่อยสิครับ
แต่ไม่ใช่
ผมว่าท่านไม่ควรมานั่งเป็นประธานไง
มาพูดเรื่องซ้ำๆซากๆตะกี้นี่ก็ซ้ำ
ท่านปล้นเขามา แล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วท่าน คราวนี้มันไปซ้ำ
ท่านประธานครับ
ผมจะไป
บ่อยๆอย่างนี้ใครจะไปเดี๋ยวก็ประท้วงกันอีก
ไม่ให้ท่านบริหารชาติบ้านเมืองได้ยังไง
ประท้วงไปท้วงมามันไม่จบนะครับท่านอดิศร
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เอาให้สรุปเลย
ท่านประธาน
เอา
ครับ
ครับ
แบบลูกผู้ชายท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านลุกขึ้นมาพูดเลยว่าท่านจะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม DSI กกต. อัยการ ศาลฎีกาจะตัดสินเรื่องนี้ท่านต้องบอกท่านบวรศักดิ์ว่าอย่ามายุ่ง ท่านต้องบอกว่า
เดี๋ยวครับท่านบุญจันทร์ประท้วงครับ
รัฐมนตรียุติธรรมจากบุรีรัมย์อย่ามายุ่งเรื่องนี้ได้ไหม
ท่านอดิศรครับ เดี๋ยวท่านบุญจันทร์ประท้วงฮะ
ท่านต้องนายกต้องลุกขึ้นมาพูดวันนี้ครับ
ครับเรียน ท่านประธานที่
ครับ
กับผมพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตท่านผู้อภิปรายสักครู่นะครับว่า อำนาจวุฒิสภาท่านปล้นมาท่านพูดเกินไปนะครับ ท่านประธานต้องถอนคำพูดนะครับ ถ้าไม่ถอนเจอข้างนอกครับ
ครับด้วยความเคารพครับ
เอาต่างคนต่างถอนได้ไหมครับท่านอดิศรครับ
ผมเป็นเพื่อนผุดผาดน้อยวรวุฒิครับ
ครับ ต่างคนต่างถอนนะครับ ท่านอดิศรถอนนะครับ
ผมขอถอนคำว่าปล้นมา
ครับท่านบุญจันทร์ครับขอถอนกันเจอข้างนอกครับ
ใช้คำว่าสมคบกันอย่างละเอียดละออครับ
ท่านบุญจันทร์ขอ ถอนนะครับไอ้เจอข้างนอกนั่นเลิกไม่เอา
<laughs> ไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้ครับ
ท่านอดิศรสรุปได้แล้วครับ
ครับผมกำลังสรุปท่านประธาน ผมมีเรื่องพูดเยอะแต่รู้ว่าเรื่องนี้ผมมันพูดยาก
ท่านประธานครับ
เพราะข้างล่างเจอ130
ท่
140 คน
านประธานครับต้อง
เจอสส
ท่าน มีผู้ประท้วง
ของท่านซ้ายมือ
ใครประท้วงครับ เชิญครับท่านณัฐวุฒิครับ
เจอข้างบนคณะรัฐมนตรีทั้งนั้น
เดี๋ยวพี่อดิศรครับท่านณัฐวุฒิประท้วงนะครับ
ครับขอบคุณครับขอประทานโทษท่านอดิศรที่เคารพรักด้วยนะครับท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับท่านประธานครับผมประท้วงการควบคุมการดำเนินการของท่านประธานนะครับในข้อบังคับข้อที่5ครับผู้อภิปรายเนี่ยผมไม่ติดใจเลยครับและผมอาจจะต้องนำเรียนท่านประธานว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนที่พวกเราพรรคประชาชนเตรียมเนื้อหากับสิ่งที่ท่านอดิศรกำลังอภิปรายผมย้ำนะครับไม่ได้ซ้ำนะครับพวกผมก็อยากฟังสิ่งที่ท่านอดิศรอภิปรายแต่มีเพื่อนสมาชิกบางรายใช้เทคนิควิธีการในการประท้วงขัดจังหวะเพื่อนสมาชิกเนี่ยผมคิดว่าทำให้การทำหน้าที่ของเราในการตั้งคำถามต่อรัฐบาลไม่ต่อเนื่องนะครับและผมอยากให้ท่านประธานใช้อำนาจครับอย่าไปใช้อำนาจกับพวกผมแต่ใช้อำนาจกับคนที่ทำให้กระบวนการอภิปรายตั้งคำถามกับรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถเดินต่อได้ผมว่าถ้าท่านจะเด็ดขาดขอให้เด็ดขาดกับคนที่กำลังก่อกวนการทำหน้าที่ของพวกเราครับกราบขอบคุณครับ
โทษครับเชิญครับ ไม่ใช่ครับผมไม่ต้องการใช้อำนาจกับใครครับด้วยความเคารพครับเพราะท่านอดิศรก็เหมือนพี่ชายผม ผมก็ต้องบอกพี่อดิศรครับเชิญขอให้พี่อดิศรช่วยสรุป ให้เรียบ
ท่านประธานครับ
ให้เสร็จเร็วๆนะครับ
ท่านประธานครับ
ครับท่านประกรณ์วุฒิครับเดี๋ยวให้ท่านอดิศรสรุปก่อนได้ไหมครับ ครับเดี๋ยวท่านประกรณ์วุฒิเฮ้ยหารือกับผมทีหลังเพราะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ผมเข้าใจท่านกำลังจะหารือครับเชิญพี่อดิศรครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมลดโทนเสียงลงแล้วนะครับ เพื่อความ สมานสามัคคีในการเดินทางไป ผมทำหน้าที่ฝ่ายค้าน สงสัยท่านอนุทิน กับอนุทิน187ที่ DSI เชิญท่านไป มีชื่อหลายคนแต่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อถ้าเอ่ยปั๊บไฟลุกทั้งสภาเลยครับ ไฟลุกทั้งครม.และผมจะให้ ความไว้วางใจให้ท่านไปบริหารราชการแผ่นดินแม้แต่1 นาทีได้อย่างไร ความยุติธรรม อำนาจของวุฒิสมาชิกยิ่งใหญ่ ท่านได้สมคบคิด และสำเร็จการไปแล้วผมเชื่อมั่นว่าคดีนี้ท่านมีความผิด 1,000,000% ครับ เพราะมันหลักฐานแน่นจริงๆ ท่านประธานครับท่านประธานอย่าตกใจนะครับ ท่านเอง ชื่อมงคลสุรสัจจะอยู่อันดับ3ครับ ผมไม่อยากเปิดเผยท่านประธานครับถ้าอยากได้นะครับอันนี้เป็นความลับ ผมจะเปิดเผยให้ทุกคนได้ทราบว่าพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลชุดนี้ ผมเสียดายที่ พรรคเพื่อนน้องผมไปค้ำได้อย่างไร ผมเห็นแล้วมันไม่ได้ ให้อยู่หนึ่งวันก็ไม่ได้ ไว้วางใจไม่ได้สุจริตศรัทธาระบอบประชาธิปไตยสำหรับผมไม่มีแต่ก็ดีใจที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสัก 2-3 วันก็ยังดีหนูเอ๋ย พฤติกรรมฮั้วสวหลักฐานรอพิพากษา งุบงิบอำนาจวุฒิสภาอนุทินชาญวีรกุลหวย187ขอกราบขอบพระคุณครับ